ปรบมือแบบมหาลัยปรบมือแบบมหาลัยถ้าคุณครูพูดความจริงให้หนูปรบมือหนึ่งครั้งแต่ถ้าคุณครูพูด
ไม่จริงไม่ต้องตบ
เรื่องโกหกไม่ต้องเราจะตั้งมือไว้อ่ะตั้งไว้ตรงนี้พร้อมกันนะ
เบี้ยวไปไหน
อ่ะหนึ่งสองนักเรียนชั้นป .สาม มีสิบห้าคน ต่อไปข้อต่อไปแอปเปิลมีสีแดง
ไม่จริงมันมีสีเขียวด้วย
ส้มมีสีฟ้า ต่อไปในหนึ่งวันมียี่สิบแปดชั่วโมง เฮ้ย ต่อไปครูเอสวยที่สุด อุ๊ยอันนี้ต้องตอบได้เยอะ โอ้ยแพ้คุณครูสะสมลูกอมไว้ในโหลแก้ว
เอาให้ไปไปหนึ่งได้สามร้อย
ได้กี่ลูกอม
สี่ร้อย
ได้กี่เม็ด
หนึ่งร้อยอีกหนึ่งร้อยอันนี้หนึ่งร้อยเหมือนกัน
โหลที่สอง
สองร้อยร้อยหนึ่งร้อย
โหลที่สาม
สองร้อยเออ
อันนี้โหลที่สี่
เจ็ดร้อย
หนึ่งเดือนเนี่ยคุณครูสามารถสะสมได้ทั้งหมด
ห้าสิบเมตร
หนึ่งสองสามสี่
สี่ร้อย
อันนี้เป็น
หนึ่งร้อย
โอ้โหลที่หนึ่ง
โหลที่สอง
โหลที่สอง
โหลที่สาม
โหลที่สาม
โหลที่สี่
แล้วก็
ที่สี่ร้อย
โหลที่ วิธีการอ่ะถ้าเกิดว่าคุณครูอยากทราบว่าเนี่ยคุณครูมีทั้งหมดสี่โหลนะแต่ละโหลคุณครูมีหนึ่งร้อยถ้าหนูจะใช้วิธีวิธีพื้นฐานเกี่ยวกับการบวกหรือว่าการลบหนูก็จะอยากรู้ว่าทั้งหมดมีเท่าไหร่เราต้องเอามาจับทำจับมาทำอะไรกัน ถ้าอยากรู้ทั้งหมดหนึ่งร้อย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 เอามารวมกัน
บวกเป็นสี่ร้อย
บวกอันนี้หนึ่งร้อยจับบวกกับหนึ่งร้อย
สองร้อย
คำตอบเป็นเท่าไหร่ เป็นสี่ร้อยแต่ถ้าเกิดว่าคุณครูสะสมเยอะมากเลยคุณครูสะสมได้ประมาณ
สี่ร้อย
สองพันสามร้อยยี่สิบห้าโหล แต่ละโหลมีหนึ่งร้อยเมตรอย่างเงี้ยหนูจะมานั่งบวกกัน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า โหลไหมคะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับการคูณโดยที่สังเกตดูนะตอนนี้โหลนี้ก็มีหนึ่งร้อยตอนนี้ก็มีหนึ่งร้อยนี่ก็หนึ่งและสุดท้ายก็หนึ่งร้อยแต่ละโหลจะมีจำนวนเท่ากัน
ไม่เท่ากัน
เท่ากันเพราะฉะนั้นมันสามารถใช้เรื่องของการคูณมาช่วยโดยใช้การคูณแทนการบวกนะคะวิธีการสี่คูณหนึ่งร้อยเท่ากับ
สี่ร้อย
อ่าบวกแล้ว โยน เออไปไหนแล้ว อันนี้เลขอะไรหกอ่าเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะเป็นตัวแทนออกมาทำข้อนี้
สี่ร้อยหนึ่งพันสองร้อยหนึ่งพันหกร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยหกร้อย
ใช่
สี่คูณ
คูณเท่าไหร่แต่ละโหล
สี่ร้อย สี่คูณสี่ร้อย
สี่บาท
สี่ร้อยสี่ร้อยได้ไปสี่คูณสี่ร้อยจริงแล้ว
อ่ะเท่ากับ
หนึ่งหกหกหนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกหกเก้าไปเออ
เปิดหน้านี้โอเค อันตัวนี้หนูต้องเปิดขึ้นไปแล้วเขียนสี่คูณกับเท่าไหร่ แต่ละโหลมีกี่เม็ด
โหลสามร้อย
อ่าแสดงว่าเราต้องเปิดไปแล้วก็เขียนว่าสี่คูณสามร้อย เสร็จหรือยังไหนเปิดให้ดูซิข้อหนึ่งเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนว้าวถูกไหมนี่
ถูกค่ะ ไม่ถูก
เสร็จหรือยัง
ยังค่ะมาส่งรถเร็ว
อ่ะเปิดเปิดฝากระโปรงรถให้ดูถูกไหมคะไหนดูซิดูด้านหน้าซิถูกไหมโอเค
ยังไม่รู้เลย
นี่ไงจุดมันมีกี่อัน
อันนี้ใช่ไหมคะ
ต้องใส่อะไร ใช่ค่ะถูกต้องห้า
ขอบคุณค่ะที่บอก
มามันก็เสร็จหรือยังไหนเปิดอ่ะทำข้อหนึ่งสิ อ่ะลองทำสิได้เสร็จหรือยังข้อหนึ่ง เสร็จแล้ว ข้อสองหนูทำได้เลยนะคะ
ครูขาต้องทำแบบไหนคะครูขาทำด้านล่างเลยเหรอคะ
ถูกครับค่ะด้านล่างด้วยค่ะ ทำได้เลยค่ะใครเสร็จข้างบนแล้วทำข้างล่างได้เลยไหนดูหน่อยอ่ะข้อสองทำเลย ไหนเปิดซีนาซีเสร็จหรือยัง โอเคทำข้อสองต่อเลยค่ะเด็กชายออยเสร็จหรือยังไหนห้าคูณอะไรห้าคูณสองร้อยได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งอะไร โอเคเด็กชายบุ๊กเสร็จหรือยัง ไหนดูข้อสามหน่อยข้อสามถูกไหมข้อสามมีตะกร้ากี่อัน หกอ่ะแล้วคูณกับเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ หกโอเค สามพันเพราะฉะนั้นต้องเขียนแปดคูณสามพันเท่ากับ
สองหมื่นสี่พัน
เก่งมาก ไหนใครไหนใครถูกหมดยกมือ นี่คือตัวเลขนะคะเจ็ดพอขยับมาเป็นตรงนี้ สิ่งที่จะต้องเติมลงไปให้ไปดูซิว่าเจ็ดต้องคูณกับอะไร คูณห้าเพราะฉะนั้นเจ็ดคูณห้าต้องได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องตอบสามสิบ
ห้าแค่นี้
ยังไม่จบ ต่อไปคอลัมน์ถัดมา ตัวนี้คูณห้าได้สามสิบห้าแต่ถ้าคูณห้าสิบจะได้เท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ
ก็ได้ ค่ะ ไหนสองคูณห้าสิบได้หนึ่งร้อยถูกต้องค่ะ
แล้วค่ะ เสร็จแล้ว เขาไม่ตั้งใจโอ้ข้อสี่แล้วคูณสอง คูณสองนี่ค่ะคูณสอง
อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะส่งกลุ่มที่หนึ่ง นักเรียนครูถือสีดำไปทิ้งไว้ไหน รู้ไหม อ๋อได้ ต่อไปถูกแล้ว อ่ะฟังมันจะมีลูกเต๋าทั้งหมดสองลูก ส่วนตัวนี้ให้เป็นตัวตั้ง เพราะฉะนั้นให้หนูเอาตัวเลขเนี้ย โยนก่อนปุ๊บลงมา หวยออก สี่พัน แสดงว่าข้อหนึ่งบรรทัดแรกของกลุ่มที่หนึ่งจะเขียนว่า สี่พัน เป็นตัวตั้ง แล้วค่อยโยนเลขหนึ่งหลักตามมาเป็นเลขแปดเป็นตัว คูณ
แปดก็มีเลยแปด เอาใหม่ หนึ่งร้อย ที่สองยี่ใครไม่โยนเลย หกร้อย
เป็นอะไรคูณอะไร
แปดพันคูณห้าครับ
โอเคครับ อายนปุ๊บ เป็นอะไรคูณอะไร
ห้าคูณสอง
อ่าห้าร้อยคูณสองอ่ะเขียนลงไป อ่าโชว์ผลงาน
สี่ร้อยสี่พัน
อ่าสี่ สี่พันคูณ
คูณห้าเท่ากับ สองหมื่น
อ่าโชว์โชว์ผลงานหนึ่งกลุ่มเยี่ยม อ่าต่อไป
No no
แนะนำตัวทีละ คนค่ะ
no way.
โอเค hello everyone สรุปสามร้อยหรือสามพัน
สามร้อย คูณสองเท่ากับหกพัน
สรุปแล้วการคูณเนี่ย นักเรียนสังเกตดูไม่ว่าจะเป็นตัวเลขที่มันมีเลขศูนย์ตามหลังใช่ไหมหลักสองหลักสามหลัก หรือสี่หลัก ถ้ามันมีเลขศูนย์ตามหลังไม่ยากเลยหนูแค่ทำไงคะโยนเลขศูนย์ไปเลยโยนข้ามเครื่องหมายเท่ากับไป มีกี่ตัวก็โยนไปเลยแล้วมันจะเหลือแค่ ตัวเลขจากนั้น ใครเสียงดัง จากนั้นเอาตัวเลขมา คูณกันแล้วค่อยเอาตัวผลลัพธ์ที่ได้ไปใส่ข้างหน้าเลขศูนย์ที่หนูเพิ่งโยนไป